12 สิงหาคม 2566 ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องไรอัลกาจบัณฑิตกันนะคะ อัปเดตคิวงานแล้วก็อัปเดตโพสต์ของน้องไรอันค่ะ วันนี้นะคะน้องไรอันก็วิ่งถึง 2 งานนะคะ สุดปังมากๆเลยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ทางไหนก็ไปให้กำลังใจน้องตรงนั้นนะคะเพราะวันนี้ป้าเล็กก็ติดธุระแล้วก็ยุ่งๆหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่ได้มาอัปเดตข่าวน้องนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตช้านะคะ รอบ 13 นาฬิกาคงไม่ทันแล้วค่ะ เหลือรอบ 17 นาฬิกานะคะ อัปเดตโพสต์แรกของน้องกันก่อนนะคะ โพสต์แรกนะคะจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ น้องก็โพสต์อวยพรวันแม่ให้กับคุณแม่นะคะ โพสต์ของน้องนะคะ ซึ้งมากค่ะ สุขสันต์วันแม่นะครับ รักแม่ แม่เป็นผู้หญิงที่แข็งแรง มีความทะเยอทะยานในการเลี้ยงลูกสูงมาก รักแม่ที่สุดเลย ไม่เคยปิดกั้นความคิดลูกๆ สนับสนุนใส่ใจ ดูแลดีมาตลอด ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่ามีโรคภัยเบียดเบียน อยู่กับหนูและน้องไปนานๆนะ รักแม่ครับ เราอ่านแล้วนะคะ ก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะยิ้มแล้วก็ปลื้มแทนคุณแม่นะคะ ที่มีลูกน่ารักแบบนี้ น้องน่ารักมากๆ ใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 นะคะ ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ วันแม่ปีนี้ขอให้แม่ๆทุกท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้มี 2 งานสะดวกกันตรงไหนมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วก็อีโมจิรูปหัวใจแดงแจ๋เลยนะคะ 2 ดวงก็แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ วันนี้น้องมี 2 งานนะคะ FC แฟนคลับของน้องนะคะ งานแรกนะคะ รอบแรกไม่ทันแล้วค่ะคุณพระช่วยนะคะ คุณพระช่วยสำแดงสด 11 นะคะ ชีพจรลงเท้าค่ะ รอบแรกนะคะก็เริ่มเวลา 13 นาฬิกานะคะ แต่รอบ 2 ยังทันอยู่นะคะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องนะคะ รอบที่ 2 ก็เวลา 17 นาฬิกานะคะ ณ โรงละครนะคะ เคแบงค์สยามพิฆเนศชั้น 7 นะคะ สยามสแควร์วันค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันนะคะ สามารถนะคะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook คุณพระช่วยนะคะ FC แฟนคลับนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดที่นั่นกันได้เลยนะคะ มาต่อกันด้วยงานที่ 2 ของน้องนะคะ วันนี้งานยกช่อฟ้านะคะ ที่วัดบัวหลวงนะคะปทุมธานีใครอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องกันได้นะคะ งานนี้นะคะก็ไรอัลซันฟอร์มค่ะ RSF นะคะ น้องก็รอกำลังใจจากแม่แม่ FC แฟนคลับอยู่นะคะ ใครอยู่ใกล้ใครไปหน้างานก็ช่วยชมเผื่อให้กำลังใจน้องเผื่อด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะ จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์และก็ Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ